สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันจิดาภาพันทองค่ะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเทคนิคความรู้ดีๆ จากเกษตรกรคนเก่งท่านนี้นะคะ วิทยากรท้องถิ่นนะคะ พี่สิงห์ปิติพงศ์ปิ่นทองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีผมนายปิติพงศ์ปิ่นทองเป็นวิทยากรในการสอนการเพาะเห็ดนางฟ้าจากฟางข้าว ปัญหาของเห็ดที่มันเกิดก็คือการดูแลรักษาส่วนมากจะมีแมลงเข้ามา ถ้าเราใช้ยาอย่างอื่นมาฉีดมันจะมีผลต่อดอกเห็ดที่ว่าผู้รับประทานเข้าไป หรือว่าการออกดอกเห็ดถ้าโดนสารเคมีเข้าไปอาจจะทำให้เห็ดฝ่อหรือว่าไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรก็เลยหาวิธีตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับก็เลยใช้จุลินทรีย์เข้ามาเป็นตัวปรับเป็นตัว
ค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องอะไรนะคะพี่
เรื่องสารกำจัดแมลงครับ
สารกำจัดแมลงในโรงเห็ดนะคะ
ในโรงเห็ดครับ
อย่างที่เห็นอย่างน้องนั่งอยู่ข้างหลังเรานี่คือตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านเด่นใหญ่นะคะอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะคะ เดี๋ยวเชิญพี่สิงห์เลยค่ะ
ครับก็คือเริ่มแรก
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ
อุปกรณ์ต้องเตรียมก็มีกากน้ำตาลเหล้าขาว
ค่ะ
น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ขอหัวเชื้อ อี เอ็ม
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ
ก็คืออย่างละหนึ่งหนึ่ง
อย่างละหนึ่งส่วนน้ำสะอาดหกลิตร
หนึ่งส่วน นะ ครับกากน้ำสะอาดหกลิตรบวกกันเข้าไปครับเริ่มแรกก็เอาน้ำใส่เข้าไปให้ได้หกส่วนก่อนในถังที่เราจะผสม
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกากน้ำตาลอ้าวมาใครมาหน่อยคนหนึ่ง
ใครจะคนลูกเชิญครับ
มือเปล่าๆห้ามใช้ไม้
เชิญเลยครับลูก ลุยเลย
ลุยเลย
เร็วเร็วทำลุกทำให้ดี
เอาคนดิคนเลยอ่านั่น
หลังจากที่เราผสมกากน้ำตาลเสร็จแล้วตามด้วย
น้ำส้มสายชูอ่ะถือเลยเออ
น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
สองขวดเลยปะคะ
สองขวดเลยครับเพราะจะเอาอย่างละสองหมดเลย
ค่ะ
สองขวดมันทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี
ค่ะ
ครับลิตรก็ไม่ถึงลิตรครึ่ง
แล้วก็ตามด้วยเหล้าขาวอีกสองขวดนะคะ
เหล้าขาว สองขวดอ่าไปอ่าถือเลยสองขวดมือหนึ่ง
จับเลยลูก อี เอ็ม ลิตรครึ่ง
ลิตรกะอีกสี่ร้อยซีซี
นิ้วเลย หมดเลยลูก
ตะไคร้หอมส่วนมากจะมาใส่สุดท้ายคือกรอกน้ำยาเข้าแกลลอนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าใส่ตะไคร้หอมก่อนที่ว่าในถังแล้วมากรอกมันกรอกยาก
ค่ะ
มันหก
อ่ะ ผสมเสร็จแล้วเราก็จะกรอกใส่แกลลอนพลาสติกที่มีฝาปิด
ครับ
ถ้าเกษตรกรไม่มีตัวนี้ใช้อะไรได้
ก็ใช้แกลลอนแต่ว่าถ้าเป็นพวกถังสีอะไรก็คือปิดฝาเสร็จแล้วก็เอาถุงดัง
ปิดทับอีกชั้นหนึ่ง
ทับอีกครับชั้นหนึ่งไม่ให้อากาศเข้าเลย
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากรอกใส่แกลลอนพลาสติกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเอาตะไคร้หอมใส่ลงไปผสมด้วยนะคะ ตะไคร้หอมใส่ลงไปเพื่ออะไรคะพี่
เพื่อปรับกลิ่นเขาหน่อยครับผมถ้า มันจะช่วยให้กลิ่นเขาหอมขึ้นแล้วก็พวกยุงพวกอะไรก็ไม่ค่อยเข้าใกล้เหมือนกันแล้วพวกแมลง
แต่ว่าเวลาเห็ดดูดเข้าไปมันก็ไม่มีกลิ่นตะไคร้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับไม่มีผลข้างเคียงครับนอกจากสมุนไพรตัวอื่นเท่านั้นครับ
อ่า อืม
ที่ว่าไล่แมลงเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์แต่ตะไคร้หอมเนี่ยกลิ่นเขาระเหยไปในอากาศได้ไวมาก
เออทีนี้เราทำกระบวนการขั้นตอนตรงนี้เสร็จแล้วหมักกี่วันคะพี่
หมักอยู่อีกสิบห้าวันครับ
ในสิบห้าวันเราต้องทำอะไรบ้างไหม
สิบห้าวันก็คือเขย่าทุกวันครับแล้วก็เปิดฝา
เขย่าทุกวัน คลายอากาศ
คลายอากาศให้ออกหน่อยแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมเพราะ
ทุกวันเลย
ครับผมเพราะว่าแกลลอนเขาจะบวมบวมบวมขึ้นเขาจะมีก๊าซมีการทำงานจุลินทรีย์จะมีการขยายตัว
อ่า จ้ะ อ่า วิธีใช้ล่ะคะ
วิธีใช้ก็ผสมน้ำใช้หนึ่งต่อพัน
จ้ะ
อย่างแบบธรรมดาคือใช้ถ้าใช้เรื่อยๆหนึ่งต่อพันแต่ถ้ามีอาการของโรคที่เกิดในโรงเห็ด
จ้ะ
อย่างฉับพลันหรืออะไรต้องแก้ไขอย่างด่วนก็หนึ่งต่อห้าร้อยได้
อืม
ครับ
ค่ะ ก็คือฉีดเฉพาะตอนที่ไม่มีแมลงระบาดหรือเกิดการระบาดเท่านั้นเหรอในโรงเห็ด
ก็ถ้าฉีดไปเรื่อยๆคือสามารถฉีดที่โดนดอกเห็ดได้ก็คือจะป้องกันพวกเชื้อราเขียวราไข่ปลา
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็หนอนแมลงพวกหนอนผีเสื้อที่ว่าเข้าไปไข่ได้ทั้งหมด
จ้ะ จ้ะ
ครับแต่มันไม่ตาย
อืม
ตัวเขาไม่ตายเพียงแต่ว่าไข่เขามันฝ่อเขา
อืม
อายุหมดอายุตามอายุไขตามเขา
แล้วอย่างหลังจากฉีดไปแล้วตัวที่มันเป็นราเขียวมันจะเปลี่ยนสีไหม
ไม่เปลี่ยนครับแต่ไม่ระบาดครับปกติถ้าราเขียวถ้าเข้าลงไปในโรงเห็ดได้แค่ว่าแค่ก้อนเดียว
อืม จ้ะ
ถ้าเชื้อราเขาแก่ได้เขาสามารถที่จะฟุ้ง
กระจายไปก้อนอื่นๆได้
ไปในอากาศครับผมไม่เกินเจ็ดวันสามารถที่ว่า จากก้อนเดียวเป็นพันก้อนจะติดเชื้อราเขียวทั้งหมด
อ๋อแต่ถ้าเราเอาตัวนี้เข้าไปช่วยมันก็จะหยุด
หยุดครับแค่ก้อนนั้นครับ
หยุดตัวมันหยุดแล้วมันก็ไม่กระจายไปก้อนอื่น
ครับไม่กระจายไปก้อนอื่น
อืมค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฮอร์โมนดีๆนะคะที่เราสามารถใช้ กำจัดแมลงกำจัดเชื้อราในโรงเพาะเห็ดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีนะคะก็ถือว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายด้านนะคะซึ่งกิจกรรมหรือเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมคลิปดีๆแบบนี้ได้บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณ สวัสดีค่ะ